อีแม่ก็ถูค่ะ ย้านลูกชายได้ลื่น <laughs> โอ้ย เบิ่งเถอะครับ แม่ๆ ขาเอ็ดเปดอยู่ เฮ็ดขี้ร้ายคัก โอ้ย ตึม <laughs> สิแม่นเพิ่นคัก สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จอยนะคะ ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ นี่พาลูกชายมาหาคุณแม่ค่ะ มาอาบน้ำนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะแม่ๆ ค่ะ อาบน้ำเสร็จทาแป้ง โอ้โหย หน้านวลอ่องตองนะคะ คุณแม่ก็คอยเป็นกำลังใจ <laughs> คอยระวังกลัวลูกชายแบบว่าถูเพลินแล้วล้มนะคะ เออ อ๋อ อีพ่ออาบ เอาให้เล่นแบบเต็มที่นะคะ กะว่าบ่ให้ไงนะคะ ให้เป็นขี้ตมเล่เลย คุณแม่ อีแม่ก็ยื้อๆ ยักๆ เทิงอยากบายน้ำ เทิงนะ โอ้ย จะแม่นเนาะ พ่อว่าลูกชายเล่นไงนะคะ อีพ่อก็เลยสีดให้มันจืนๆ ไว้ เออ เออ เอาอะไร หึ อาบน้ำบักอย่างหล่อนะครับ ทีแรก บัดทีนี้ม่นแล้วนะคะ เริ่มเล่นแล้วครับ บู๊ <laughs> เอาเลยบาดนี้ เฮ้อ ว้าย วันนี้วันของจอย พ่อยายหยุ่ง พ่อยายหยุ่ง พ่อเห็นบ่นี่งาน้อยของผมเนี่ย <laughs> คุณไปแล้ว ไปแล้ว คุณตาไปตัดต้นกล้วยให้แล้ว สนใจ บ่สนใจเลยครับ ถูอย่างเดียวเลยครับ ถูอย่างเดียวเลย อ่ะ ถู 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 คุณแม่ก็อาบน้ำรอเตรียมแสดงไปเลย อะไรลูก เบิ่งค่ะ เบิ่งดาก ดากเหี่ยวเบิดล่ะ ท้องเสียบ่อยมากนะคะ จนดากเหี่ยวหมดนะคะ คุณแม่นี่จะอาบน้ำให้ต้องมีอะไรให้กินนะ ไม่งั้นหนีน้ำ อีแม่หนีน้ำค่ะ อาบได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> โอ้ย พอเบิ่นว่าอีกครึ่งหนึ่งค่อยไปอาบข้างหน้าเอา อีแม่ไม่หันฝั่งนี้ให้เลยนะคะ อาบได้ฝั่งเดียว เบิ่งแม่นางจะพาเบิ่ง อาบได้ครึ่งเดียวอีหลีแม่ๆ เออ ลาวบ่ให้อันนี้ ลาวบ่หันให้ เบิ่งคุณชาย คุณชายก็เล่นขี้ดิน อากาศร้อนค่ะแม่ ต้องโบกครับ นี่ อาบได้ครึ่งเดียวอีหลีค่ะ คุณแม่เฮา <laughs> ครึ่งนี้อาบแล้ว ครึ่งนั้นอาบบ่ทันแล้ว <laughs> คนละครึ่งนะ คุณแม่เข้าโครงการคนละครึ่งนะคะ
อยู่นี่เด้อ
ถู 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 ถู
เข้าใจบ่
อ้อนแม่ละค่ะ โอ้ จะแม่นนายคุณแม่เฮานะคะ อีหล่าอย่าเล่นขี้ตมเด้อ จะได้ไปเฮ็ดงานอยู่เด้อลูก สาว สาว อย่าเล่นขี้ตมลูก เพิ่นค่ะ ลูกชายแม่นาง โอ้ย จะแม่นเพิ่นม่วน เพิ่นได้ถูค่ะ นานๆ ได้ออกมาถูเสาใหญ่นะคะ ว้าย ถูคักถูแน่ค่ะ อีแม่ก็ถูค่ะ ย้านลูกชายได้ลื่น <laughs> โอ้ย เบิ่งค่ะ แม่ๆ ขาเอ็ดเปดอยู่ เฮ็ดขี้ร้ายคัก โอ้ย ตึม <laughs> จะแม่นเพิ่นคัก เอ้ย ม่วนน่ะลูก หึ ม่วนบ่ พี่สีตาวิ่งตามก้นมา <laughs> คุณแม่ได้บักพร้าวค่ะ เอ้ย เสียงกัดหน่วยบักพร้าวไหมคะ โอ้ย ดังกรุบเลย อันนี้ไม่สนใจครับ ถูอย่างเดียวครับ ดูอีแม่เรากินลูกมะพร้าวนะคะ ญาติ ญาติ สิญาติแม่ ซี่หนึ่งให้แม่จันทิพย์นะคะ อีกซี่หนึ่งให้พี่เมย์ โอ้ย อ้อน อ้อนแม่ <laughs> แม่ครับ ผมขอถูหน่อยครับ แม่ครับ เหมือนเดิมค่ะ กลับมาถูเสาเหมือนเดิม <laughs> เด็กน้อยขี้อ้อน มันนะ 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 หว่านขี้ดินขึ้นหัว แล้วก็มีการโยกหัว งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง โอ้โห เสียงคุณแม่เราเคี้ยวลูกมะพร้าวแบบน่าอร่อยมาก ตอนนี้คืออยากให้ได้กลิ่นอะไร กลิ่นของดินมากเลยค่ะแม่ๆค่ะ คือดินแบบร้อนๆ แล้วเจอน้ำแบบกลิ่นแบบคือหอมมาก โอ้ย ลูกชายแม่นาง ผูกที่ประจำของเขานะคะ พุ่นนะ คุณแม่ก็คือคอยระวัง เดี๋ยว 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 ทำไรอะ มีเด็กน้อยอย่ามาขโมยกล้วยครับผม เด็กน้อยอย่ามาขโมยต้นกล้วยครับผม <laughs> ทุ่ม <laughs> ทุ่ม แม่ก็ระวังค่ะ กลัวลูกเจ็บ พุ่นนะ ได้ละ ได้ละ โอ้โห ขุดได้แล้วครับผม เอางาน้อยทิ่มเมื่อกี้ พุ่นนะ พุ้นน่ะ โอ้โห ถึกใจจ่อย <laughs> พ่อเบิร์ดไม่คิดว่าลูกชายจะมาถึงตรงนี้นะคะ ก็เลยบ่ได้เอาน้ำใส่บนนี้หลายค่ะ จะใส่แค่บริเวณตรงนู้นเนาะ เนี่ย อ้อมมาถึงตรงเนี้ย จะให้มันชุ่มๆหน่อย เขาจะได้ไม่เล่นให้มันฝุ่นกระจาย ลืม เขาอะไร ลืมคิดไปว่าลูกชายจะมาถึงตรงนี้ ดูองครักษ์นะคะ องครักษ์เราพิสิตา ใดๆคือ อื้อหือ นั่งเฝ้านอนเฝ้าแบบไม่กลัวเลย บ่ย้านอีแม่จะถอยไปเหยียบนะคะ โอ้ย ย้านแต่กันได้ลื่นค่ะ แม่กับลูก ลูกถูดาก แม่ถูคอ โอ้ย จะแม่นเพิ่นม่วนค่ะ ฟินค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้คุณแม่และคุณลูกนะคะ อยู่ด้วยกัน ให้ลูกชายเราแบบถูแบบเต็มที่นะคะ <laughs> ให้ลูกชายเราถูแบบเต็มที่เนาะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องบุญหลายจ่อย แล้วก็คุณแม่จันทิพย์เราด้วยแล้วกันนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ